สวัสดีครับ ผมเป้ Safe Farm ตราดาวเขียวนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ สวัสดีครับพ่อพัดครับ
ครับสวัสดีครับ
พูดถึงแตงกวาเงินล้านเนี่ยมันถือว่าเป็นการพูดเกินจริงไปไหมครับพ่อ
ครับบ่เกินจริงครับแต่ว่าเราปลูกหลายๆรอบ
อ๋อเรียกว่าหลายๆรอบคือปีนึงปลูกประมาณกี่รอบครับพ่อ
ครับ ปีหนึ่งอ่ะเราก็ปลูกเวียนกันมีดินอยู่3 ไร่
ครับผม
ครับเราก็สิ รอบหนึ่งเราปลูกแปลงนี้แม่นบ่
ครับผม
บาดนี้แปลงนี้สิเก็บรอสิเก็บเราก็ไปลงแปลงนั้น
อ๋อไม่ใช่ว่าปลูกครั้งเดียวเราได้1 ล้านไม่ใช่นะครับ
เออ ครับ ครับคือเก็บแปลงนี้แล้วก็อีกบ่หลายมื้อเราก็ได้เก็บแปลงนั้นเราก็เวียนมาปลูกแปลงนี้
อ๋อ ครับเพราะว่าแตงหนึ่งรอบหนึ่งขอบเนี่ยมันได้ประมาณมันใช้เวลาประมาณกี่เดือนครับผม
อ่า ครับประมาณอยู่ เราปลูกก็ที่เดือนหนึ่งแม่นบ่
อ๋อครับผม
จากมือลงดิน
ครับผม
30หรือ35 วัน
ครับผม
ก็ได้เก็บ
อืม
คันเราเฮ็ดดีบางที่ก็เก็บก็ได้ ถึงเดือน
อ๋อรวมแล้วจากปลูกเลยจนถึงเก็บหมดเนี่ยประมาณ2
ครับ เออ
เดือน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว1 ปีเนี่ยอย่างน้อยก็ถ้าปลูกกันจริงๆจังๆเนี่ยก็6 รอบได้เลย
ครับ
อ๋อแต่พ่อปลูกปีหนึ่งประมาณกี่รอบครับเนี่ย
ก็ประมาณ5 รอบ6 รอบ
อ๋อครับแล้วจริงๆเคล็ดลับในการปลูก
ต่อ ครับ
แตงกวาของพ่อเนี่ยครับให้มันได้5 รอบอันนี้คือ ไม่ได้ทำแปลงใหม่เลยใช่ไหมครับ
ครับแปลงเก่าครับนี่
อ๋อแปลงเก่าเลยนะครับ
พ ยางเบิดแล้ว
โอ้พยางขาดหมดแล้วนะครับเนี่ยโอ้โหอันที่มีพยางก็มีนะครับนี่
ครับ ครับ พยางขาดเบิด
พยางขาดหมดแต่ก็ยังปลูกแตงได้หลายๆรอบเลยทีเดียว
ยังปลูกได้อยู่ครับ
ครับผม นะ โอ้โหปลูกแตงปีหนึ่งได้5 รอบโดยที่ไม่ต้องทำแปลงใหม่นะครับอย่างนี้พ่อพัดก็ต้องมีไอเทมแน่นอนเลยใช่ไหมครับ
ครับ
นี่เป็นไงครับพ่อ
ครับเขาก็ใส่3 ตัวนี่แหละครับ
ครับผม3 ตัวนี้
เร่งรากคาไส้เดือนฝอย
อ๋ออันนี้จะปล่อยฆ่าไส้เดือนฝอยนะครับอันนี้ก็อัตรา500
ครับ
ซีซีต่อ1ประมาณ1ไร่ใช่ไหมครับพ่อใส่เข้าไปใช่ไหมครับแล้วก็มีอะไรอีกบ้างครับพ่อ
ครับ ครับ
อันนี้เป็นสตาร์เล็กซิลพัทนะครับ
ครับตัวนี้
อันนี้ก็เป็นNP 100สตาร์เล็กซิลพัทนี่ก็พ่อปล่อยเพื่ออะไรนะครับ
ป้องกัน โรคพืชรากเน่าโคนเน่า
รากเน่าโคนเน่าใช่ไหมครับพ่อ แล้วตัวนี้นะครับพ่อ
ตัวนี้ก็เร่
NP 100
งรากตัวนี้
อ๋อทำให้รากเกิดใหม่นะครับ
ให้รากเกิดใหม่ตัวนี้ก็ไส้เดือนฝอย
ครับเพราะว่าโดย ครับผม
ไส้เดือนฝอย สามตัวนี่แหละ
อันนี้ครับโดยเฉพาะที่แปลงที่ปลูกซ้ำต่อเนื่องกันหลายๆรอบนะครับเนาะ
ครับ
อย่างที่พ่อพัดเคยใช้นะครับอันนี้ก็ขอย้ำกันอีกทีนะครับอันนี้เป็นสตาร์เล็กซิลพัทนะครับ ป้องกันรากเน่าโคนเน่านะครับแล้วก็ NP 100เป็นฮิวมิกชนิดเข้มข้นนะครับ ปล่อยไปเพื่อทำให้ดินร่วนซุยแล้วก็รากเดินดีนะครับแล้วก็นิคออนนะครับตัวนี้ จะไปฆ่าไส้เดือนฝอยและแมลงต่างๆที่อยู่ในดินนะครับ นี่นะครับ งามเลยทีเดียวนะครับพ่อ สำหรับใครที่ต้องการข้อมูลนะครับสอบถามได้ที่เพจ Safe Farm ตราดาวเขียวนะครับวันนี้ผมกับพ่อพัดขอลาไปก่อนครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ